ถ้าผมไม่เข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็นั่งอยู่ในรถทั้งวันเนี่ยวันหนึ่งผมก็ขับประมาณ200รอบอะไรเงี้ย
อืม
คือเราหลงรักกีฬานี้ไปแล้วไงแล้วก็อีกอย่างเป็นคนที่สนใจเรื่องเครื่องยนต์เครื่องกลอะไรด้วย
ครับ เรื่องของ เครื่องยนต์ ไม่ได้ขับอย่างเดียวแสดงว่าระหว่างที่เราขับก็ต้องดูเรื่องของสมรรถนะเรื่องงานตกแต่งเรื่องอุปกรณ์หลายๆอย่างด้วยต้องรู้ทั้งหมด
ฮะก็ เวลาเราไปซ้อมนี่คือเราพยายามจะเซตรถ
ครับ
พยายามจะตั้งรถ
อืม
คือเราขับออกไป5-6รอบเราก็กลับเข้ามาแล้วก็เราต้องให้ feedback กับ engineer ว่าเออรถเนี่ยอาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าตอนที่เราเริ่มเนี่ยคือไอ้
อื ม ครับ
feedback นี่ก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
ครับ
คือ พอเรามีประสบการณ์ขึ้น ขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเซตรถอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเพราะเราเข้าใจ
ครับ อืม
เราเข้าใจเรื่องการกลมากขึ้น
ครับ
นะ
ต้องถามว่าครั้งแรกตอนที่ตะลุยกับ World Endurance Championship สนามแรกเลยตื่นเต้นไหมครับเจอกับทางทีมงานระดับที่
ฮะ
เป็นคนต่างชาติหมดเลยแหละแต่ว่าเราก็อยู่ที่อังกฤษรู้สึกว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนชาติเดียวกันหรือยังไงหรือเปล่า
ฮะ ก็
ตื่นเต้นขนาดไหน
พอใส่หมวกกันน็อกแล้วปิด นั่นก็เขาก็ไม่ดูแล้วฮะว่า
ก็อยู่ในสนามแล้วเราก็ไม่ได้สนใจใครด้วย
ฮะเขา ใช่ก็มี เขาก็สนใจ ว่าคุณทำเวลาดีไหมฝีมือคุณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็
เออ ครับ อืม
แต่ว่า ปีข่าวที่ลงข่าวข่าวแรกเลยนี่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ฟลอริดา
ครับ ครับ
คือตอนนั้น เราพอไหม อาจจะไม่พร้อมเพราะว่า รถนี่เพิ่งได้มายังเราไม่มีเวลา
เสร็จ อืม
set up แล้วก็
ครับ
spare พวกถ้าเราชนไปนี่เรากลับบ้านเลย
ครับ
ก็ เราก็ต้องพยายาม
อืม
ประคองรถไปไม่ให้ชนนู่นไม่ให้ชนนี่ไม่ให้ชนคันอื่นอะไรเงี้ย
<chuckles> เอาให้จบการแข่งขันก่อน
ก็ ขอให้จบก่อน
ครับ
แล้วซึ่ง ทั้งเราและทั้งทีมเนี่ยก็ไม่มีประสบการณ์วิ่ง
อืม
รถแข่งมาราธอนอย่างนี้เลย
ครับ
เราก็เลยอยากจะได้ประสบการณ์
อืม
กลับไปว่าโอเคเนี่ย plan เราเวลาเราจะ plan การขับทั้งหมด 6 ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
เราเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเราสมควรจะ
อืม
plan อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ ก่อนหน้าแล้วก็หลังแข่งเนี่ย
ครับ
มันต้อง plan ไปให้หมดเลย
อืมก็ทำงานกันเป็นระบบทั้งทีมงานแล้วก็ตัวนักขับเองด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่
ผมต้องถามนิดนึงครับจากวันนั้นวันแรกสนามแรกที่ฟลอริดา กว่าจะมาถึงเลอมังสนามแรกก็คือปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ระยะทางการสะสมประสบการณ์ นานขนาดไหนครับ
ก็ ผมเริ่มแข่งมาก็ 20 ปีแล้ว
โอ้โห
ปี เริ่ม turn pro ก็ปี 1993
ครับ
ก็ปีนี้ครบ 20 ปีพอดีครับก็
อือหือ
ใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเราไป คือจุดสูงสุดของ เป้าหมายของนักแข่งทุกคนคือทุกคนอยากจะเข้าฟอร์มูล่าวัน
ครับ ครับ
พอขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ย ฟอร์มูล่าวันเนี่ยทุกคนอยากจะเข้านะแต่ว่า
ครับ
มันมีแค่ 22 seat
อืม
นักแข่งเนี่ยจะมีอยู่แค่ 22 คน
ครับ
เขาก็และ เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรมันก็สูง
ครับ
ถ้าเราสมมุติเข้าไปแล้วหรือว่าเข้าไม่ได้หรือว่ามี
มันก็จะมีทางแยกอีกทางหนึ่ง
ก็จะมีทางแยกออกมาอีก2ทางก็จะมี IndyCar ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ว่าถ้าอย่างนั้น
ครับ อเมริกา ครับ
ผมก็ต้องย้ายครอบครัวไปอยู่นู่นเลย
สมโนไปนู่นเลย
แล้วก็อีก ทางหนึ่งก็เป็น FIA WEC World Endurance Championship ซึ่งที่ผมแข่งอยู่
ครับ ซึ่งเท่าที่ผมทราบข่าวมาจริงๆแล้วพี่ต่อเองก็มีโอกาสที่จะเฉียดเฉียดไปถึงจุดเป้าหมายคือฟอร์มูล่าวันเหมือนกัน
ฮะคือปี จบฤดูกาลปี 2005 ผมได้ที่5 ฟอร์มูล่า3,000 ซึ่งเป็นฟอร์มูล่าที่รองมาจาก
ครับ
ฟอร์มูล่าวัน
อืม
แล้วก็มีทีมฟอร์มูล่าวันชื่อทีมจอร์แดน
ครับ
เขามาติดต่อ แล้วก็เขาอยากได้เราเป็น test driver ให้เขา
ครับ
เขาก็ให้ contract เรามาว่าเนี่ยโอเคถ้า คุณสามารถหาสปอนเซอร์เข้ามาในทีมได้
ครับ
เขาก็ จะ ให้เรามาเป็น test driver เขา
เป็นนัก ขับอืม
แล้วก็แต่ว่า 7-8 ปีก่อนนี่ motorsport บ้านเรายังเล็กมากก็
ยังไม่บูมเท่าไหร่
เราก็มาพยายามวิ่งหาสปอนเซอร์แต่ว่า
ครับ
หาไม่ได้ก็เลยไม่ได้มีโอกาสเข้าไป
อืม ก็อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของสปอนเซอร์เพราะค่าใช้จ่ายสูงมากใช่ไหมฟอร์มูล่าวันครับ
ค่าใช้จ่ายใช่ใช่ครับ motorsport ส่วนมากค่าใช้จ่ายจะสูงมาก
ครับ
ก็ฟอร์มูล่าวันนี้ก็เป็น หลักพันเป็นหลักหมื่นล้านเลยก็
อือหือ
เป็นกีฬาที่
<chuckles>
ค่าใช้จ่ายสูง
ครับสุดท้ายก็เลยกลายเป็นจุดหักเหว่ามาขับเป็น ทาง endurance
ครับ
ในแนวที่ปัจจุบันนี้แหละก็ยังขับอยู่นั่นเองใช้เวลากว่า
ฮะ
20 ปีมาขับเลอมังส์ถึงจะได้ขับตอนที่ได้โอกาสในการขับเลอมังส์เป็นครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างนี่คือรายการที่เก่าแก่ที่สุดเลย
ใช่ครับก็ แปลกตรงที่ว่าคือเราก็แข่งรถมา 20 ปีแล้ว
ครับ
ก่อนที่แข่งครั้งแรกที่รายการนี้คือเราก็คิดว่า มันก็น่าจะเหมือนกับเหมือนสนามอื่นๆแต่ว่าพอมาถึงที่สนามครั้งแรกเนี่ย
เหมือนสนามอื่นๆนะ ครับ ครับ
ทำไมเรารู้สึกว่า คือมันเป็นอีกระดับหนึ่งไปแล้ว